ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up วันนี้ เม FUTTIES team ห้าอีสเฮียเฮีย เอ้ย แล้วก็ซีซั่นเก้าแจก หนึ่งหมื่นสองพัน เอส พี Objective Final FUTTIES เฮีย เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปดู เอส บี ซี Evo Objective แล้วก็ไปดูนักเตะกันต่อครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูที่ เอส บี ซี ก่อนแล้วกันนะครับผม ฮาลันว่ะ ไอ้เหี้ยแต่ฮาลันเก้าสิบแปดนะไม่เก้าสิบเก้าครับ Erling Braut Haaland ไอ้เหี้ยห้าห้าว่ะฮาลัน quick step บังบอลทองยิงแรงทองดูดบอลทองยิงเลียดทอง ยิงคมเหี้ยจ่ายบอลดีเร็วคือ stat มันก็แบบ ไปแล้วอะครับ quick step ทองแต่ไม่มี rapid ทองนะ มีบังบอลทองแล้วก็มีแยงยิงแรงทอง เฮีย playstyle ไม่ค่อยดีเลยว่ะฮาลัน โอ้สิบแปด quest เลยเหรอ โอ้โหสิบแปด quest เลยเหรอ ไอ้เหี้ยทำรูนงรูนี่ดีกว่ามั้งเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหแพงจัดเลยครับ ไอ้เหี้ยฮาลัน quick step ทองบังบอลทอง ยิงเรียดทองดูดบอลทองแล้วก็ ยิงแรงทองครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ฮารันครับไอ้เหี้ย ไอจอนมีมาโรน่าแต่เป็นมาโรน่า Shape Shift นะครับ มีมาโรน่ากับแต่ว่าเป็นมาโรน่า Shape Shift นะครับห้าห้าเฮีย stat ก็จริงๆมาโรน่าตัวนี้ถือว่าไม่ค่อยเร็วนะเว้ยแต่ dribbling กับ passing ดีครับ ปั่นทอง incisive take deep rapid ไอ้เฮีย playstyle ดีครับมาโรน่าตัวนี้ควรค่าแก่การทำนะมาโรน่าครับสิบแปด quest ไอ้เฮีย ควรค่าแก่การทำครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู Evo กันต่อนะครับอ๋อเหรอ The Factotum เนี่ยเหรออ๋อเหรออันนี้อันใหม่ดูดีๆดูดีๆ อันนี้อันใหม่เหรอวะ เฮีย ได้ Quick Step ได้ความเร็วได้ Stamina Aggression Strength ได้ Quick Step Physical Passing ยิงสาม Defense สาม ได้ Overall สาม แล้วก็น่าจะได้ Physical อีกเยอะอยู่ครับเน้น Physical วันนี้ เน้น Physical เฮียแล้วก็ Overall สาม เน้น Physical เฮีย เฮียอย่างกากเลยว่ะอีวะ อีโวยังกากเลยครับ ไอ้เหี้ย ดู Objective ครับ ไอ้เหี้ยมีแจกปะแป้งครับ ไอ้เหี้ยปะแป้ง ก็เล่นตามเงื่อนไขที่มันบอกแบบชิวๆได้ปะแป้งครับ ลาปิดติกิตาก้ายิงแรงปั่นทองเหี้ยปะแป้ง ปะแป้งยิงเก้าเก้า dribbling เก้าเจ็ดครับไอ้เหี้ยปะแป้งยังสี่ห้าอยู่เลย แล้วก็อุดแชมป์ครับไอ้เหี้ยมีคนเล่นอยู่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย ได้มันชินี่เหี้ยมันชินี่เรตติ้งเก้าสิบหกปิดไป กับสโมราเรกไอ้เหี้ยสโมราเรกเร็วคมดูดบอลทอง quick step ปั่นทองยิงเลียด playstyle ก็ถือว่ามาตรฐานกองหน้าตอนนี้แล้วนะได้ห้าห้าด้วยครับ ก็ดูดีอยู่นะสโมราเรก แล้วก็ Daily Play Game ได้ อ่าฮัสสันโอโดอีครับ ห้าสี่ปิดไป ไอ้เหี้ย แล้วได้เพลสกับกูดระหว่างทางด้วยปิดไป ไอ้ อันนี้ดีอีฟุตตี้สามอะไรวะ อันนี้มันนานแล้วนี่ ไม่ใช่ปะวะ อันนี้เหมือนจะนานแล้วแต่กูไม่ได้ทำครับปิดไป เฮ้ย ได้มี FUTTIES เอส พี Chase ได้เลวานว่ะ โอ้โหแม่งแจก เอส พี โคตรเยอะเลยว่ะสิบห้า win ได้ สองพัน แต้มเลยเหรอ เหี้ยกู กูต้องการ เอส พี อย่างรุนแรงเพสามสิบ ก็ยี่สิบโควิดเออลาลิก้า ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับเหี้ย บังคับกูไปเล่นลัชอีกแล้ว แล้วก็ได้เลวานว่ะเฮียเลวานเก้าแปดครับ เฮ้ย เลวานดูโหดอยู่นะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแต่มึงต้องเล่นทั้งหมดเนี่ยครับไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูนักเตะหน่อยดีกว่านะโทนี่ครับโทนี่ไม่มี quick step เงินนะแต่ stat ไปหมดแล้วแล้วก็ playstyle ก็ดีอยู่นะมี ping pass ก็พอได้ใช้ครับแถมห้าห้าด้วยโทนี่ครับ ถัดมาราราครับราราเหี้ยเป็นแบ็คทั่วๆไปจ่ายบอลดีครับราราเหี้ย ทั่วๆไปจ่ายบอลดีครับ ถัดมาบาสโตนี่บาสโตนี่ ping pass jockey intercept anticipate เหี้ย overall เก้าสาม เก้าแปด เก้าแปด ก็งั้นๆไหนเหี้ยตัวอินเตอร์ครับไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ย ก็ได้ใช้ได้แล้วกันครับ ถัดมาสัตโตน ping pass quick step เอ่อ anticipate แล้วก็บุยเซอร์ครับมี aerial เงินเนาะ มี intercept เงินเฮียสี่ playstyle ครับจอห์นสัตโตนในเฮียเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าหกแต่ dribbling เยอะมากเลย passing ไปเล่น ซี ดี เอ็ม เหอะไอ้เฮียโอ้โหเยอะขนาดนี้ครับทั้ง passing ทั้ง dribbling ครับ แล้วก็คูตัวเซฟไกลทอง ping pass ทอง long ball ทองแล้วก็ rush out โห playstyle ไม่ค่อยดีว่ะคูตัวครับ playstyle ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถัดมาก็จะมี เอ่อ เดี๋ยวนะ โบลินเมื่อวะไอ้เหี้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูก่อน ไอ้เหี้ย <laughs> กูจำไม่ได้ ผลเลอะ มอเรียนเตส ดูเอซาร่าพาวเมอร์ โอเค ผลเลอะมอเรียนเตส ดูเอซาร่าพาวเมอร์ ผลเลอะ มอเรียนเตส ดูเอซาร่าพาวเมอร์ โอเค ดูเอ ซาร่าอยู่ไหนวะเย็ดแม่ มันกดได้ มันกดได้ด้วยเหรอ กูหาซาร่าไม่เจอวะนี่ไง ไอ้ ไหนวะ ติ๊กข้างบน อ๋อเออวะไอ้เหี้ยดูได้ด้วยนี่หว่าช่างแม่งกลับมาละ ฝนเลอะไอ้เหี้ยสวัสดีครับนนท์สวัสดีครับสวัสดีครับประกรณ์ขนมห้อยสวัสดีครับ ฝนเลอะไอ้เหี้ยฝนเลอะก็ยังไม่ลาไม่ลาจากชิปทองนะมึงดูดิเปิดมายังไม่ถึงสิบนาทีเลยเหี้ยราคาแม่งเหลือสองหมื่นแล้วครับกูปิดเลยแล้วกัน <laughs> ถัดมามอเรียนเตสสองหมื่นเอเรียลทองดูดบอลทอง quick step ทองปั่นทองเหี้ย agility balance ไม่ค่อยดีครับความเร็วไม่ค่อยดี passing กลางไปทางแย่เลยครับยุคนี้ปิดไป ไอ้เหี้ย ดูเอว่ะโหดูเอเปิดมาเก้าล้านว่ะดูเอครับเร็วเก้าเก้ายิงดีด้วยแล้วก็จ่ายดีด้วยนะดูเอครับ dribbling ดีมากมี trivela incisive quick step take deep แล้วก็ปั่นทองคล้ายๆนี่เลยว่ะ ลาฟินยาครับคล้ายลาฟินยาเลยก็ดูเก่งอยู่นะดูเอครับ ถัดมาพาวเมอร์มีปั่นทอง incisive ทำไมต้องมีบังบอลทองด้วย quick step แล้วก็ยิงเลียดครับไม่มี rapid เงินนะพาวเมอร์ครับทรง ซี เอ เอ็ม ว่ะปีกก็เล่นได้นะครับผมว่าปีกก็ดีครับแต่ถ้า The Best ผมว่า ซี เอ เอ็ม กับพาวเมอร์ แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่ามียิงเลียดปั่นทอง rapid ดูดบอลทอง incisive มี quick step เงินโอ้โหซาร่านี่โคตรโหดเลยว่ะ เร็วเก้าเก้าเฮีย dribbling เก้าเก้าไอสัตว์ยิงโคตรคมห้าห้าแล้วก็จ่ายบอลโคตรดีเฮียซาร่านี่โหดมากเลยครับ ซาร่าโคตรโหดไอ้เฮีย มาไอจอนมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย ไอจอนมีทั้งหมด กี่ตัววะ แปดตัว ปีโร่ไม่ค่อยแพงผมอาจจะเปิดได้ก็ได้นะไอปีโร่ครับ ตัวแรกครับแฟงร้ายกาดเปิดมา สองหมื่นเฮียเก้า วิ่งเก้าสิบสอง def เก้าสิบเจ็ดแล้วก็ physical เก้าสิบหกครับไอ้เฮีย จ่ายบอลก็ถือว่าพอได้นะเล่น ซี ดี เอ็ม ดีไหมผมว่ายังไม่น่าจะยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับไปเล่น ซี บี น่าจะดีกว่าแต่ Incisive ซี บี ก็แทบไม่ได้ใช้เลยสรุปกากครับปิดไปสโคจุปากรูปนี้มึงใช้กี่รอบแล้วเนี่ย rapid ping pass jockey แล้วก็ intercept ก็แบ็คธรรมชาติทั่วไปปิดไปครับ ถัดมาซิโก้ซิโก้สี่หมื่นว่ะ incisive dead ball dead ball นี่เหมือนกากบาททิ้งครับ take deep แล้วก็ปั่นทองเท่ากับมีสาม playstyle ครับ เก้าห้า เก้าเจ็ด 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 ไอ้เหี้ยก็ ซี เอ็ม มาตรฐานครับไอ้เหี้ยซิโก้ดูน่าจะเก่งอยู่นะซิโก้ครับ ถัดมาชไมเคิลมีพุ่งไกล ping pass ปาไกลแล้วก็ต่อยบอลนี่เหี้ยโอ้โห playstyle โคตรกากเลย <laughs> ปาไกลก็ useless ต่อยบอลก็ useless ping pass ได้ใช้บ้างแหละไอ้โอ้โหเหี้ยสไตล์กากมากปิดไป โรเบโตคาร์ลอสมี ห้า พี เอส ว่ะ rapid ทอง dead ball ทองกากบาทเป็นหนึ่ง long ball จะได้ใช้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย jockey แล้วก็ intercept playstyle ก็ไม่ค่อยดีนะโรเบโตคาร์ลอสครับ วิ่ง เก้าสิบเก้า def เก้าสิบหก physical เก้าสิบแปดก็พอได้อยู่นะเหี้ยแต่โอเวอร์ overall อะไรอย่างงี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะไอ้เหี้ย สภาพ ถัดมาจีบารีครับ วิ่ง เก้าสิบเก้า ยิง เก้าสิบเก้า passing เก้าสิบเจ็ด dribbling เก้าสิบเจ็ด แต่ agility กับ balance ไม่ค่อยสูงนะ ไปได้ react composure แต่ก็ไม่แย่ครับ playstyle มีปั่นทอง take deep rapid มึงยังไม่เลิก acrobatic อีกเหรอ แล้วก็ low driven ครับ เหมือนแม่งติด playstyle ประจำตัวอย่าง acrobatic ไปแล้วแต่ stat ดีมากครับ เหมือนมีสี่ playstyle แล้วกัน acrobatic เอาไว้ใช้ตอนเตะมุม ยืนปีกขวาได้ปีกซ้ายได้กองหน้าได้เฮียยังไงก็โหดกับจีบารีเฮีย ถัดมาปีโร่ร็อกเก็ตเฮียวิ่ง เก้าสิบห้า นี่ถือว่าเร็วแล้วสำหรับปีโร่ passing เก้าสิบเก้า dribbling เก้าสิบเก้า ครับ แล้วก็ยิงบอลดีแถมมี defense ให้ใช้ด้วยแต่ผมว่าแย่งบอลไม่เก่งหรอก แล้วก็ stamina ดีมากๆนะครับปีโร่ตัวนี้ intercept tiki-taka long ball ping pass incisive โอ้โหเป็นสไตล์ดีว่ะสำหรับมิดฟิลด์สายจ่ายบอลครับ ไอ้เหี้ยอยากได้ว่ะปีโร่เหี้ยรูปเก่าด้วยครับ รูปยูเว่ด้วย แล้วก็เบคเคนบาวเออร์ครับ ซี บี ได้ ซี ดี เอ็ม ได้ ซี เอ็ม ได้ครับ ยิงบอลไม่ได้เลย แต่ว่า defense หนัก defense กับ physical มากเลยไปเล่น ซี บี ดีกว่าครับ playstyle ก็มาทาง ซี บี นะ bruiser ทองอ่า anticipate ทอง intercept ทองจ็อกกี้ทอง แล้ว long ball ทอง playstyle ก็มาทาง ซี บี นะ playstyle ก็มาทางเซนเตอร์แบ็กนะครับเบคเคนบาวเออร์เอาโอเคหมด ทีม ห้า ครับ มีทั้งหมดประมาณนี้ทีม ห้า ประมาณนี้ประมาณนี้
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า